สวัสดีครับ นี่นะครับ อันนี้เรือนใหม่ เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เช็ดก่อน เช็ดก่อน มาดูกันเลย จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ จะมีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้าย นี่คือขวา นี่ครับ ไฟเลี้ยวจะวิ่งนี้ครับ นี่นะครับ นี่ฉุกเฉินนะครับ เปิดฉุกเฉินนะครับ วิ่งสองฝั่งพร้อมๆกัน ก็ไม่มีอะไรครับ ตรงนี้เป็นน้ำมัน นี่เป็นนาฬิกา ตรงนี้เป็นแบต ตรงนี้เป็นเกียร์นะครับ เกียร์นะครับ เกียร์ครับ ตรงนี้มีไฟ daylight ด้วยนะครับ นี่นะครับ ถ้าสตาร์ทรถตรงนี้จะขึ้นนะ ตึ๊ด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  ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะวิ่งนะครับ ก็ไม่มีอะไร มีแค่นี้ ฉุกเฉิน มีฉุกเฉินด้วย แล้วก็พอเราปิดนะครับ มันจะมีไฟแดงขึ้นตรงนี้นะครับ จะเป็นสัญญาณนะครับ ติดตลอด นี่ครับ สังเกตตรงนี้ไว้ นี่ มันจะติดตลอดนะครับ ติดทั้งคืน ติดทั้งคืน นี่ครับ นี่ครับ จะมีตรงนี้ ปิดแสง ปิดแสง นี่ครับ มันจะเตือนตรงนี้ เตือนนะครับ โอเค ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับผม สวยงาม ไม่มีขายนะครับ ทำใส่เองนะครับ ตัวนี้ไม่ทำขายนะครับ เพราะมันใหญ่ ขอบคุณครับ